ครับวันนี้นะครับ ตอนเย็นแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวรับ น้าจิมนะครับพามากินลาบบังเกอร์นะครับ แถวๆค่ายกาวิระนะครับหลังค่ายเอหน้าค่ายกาวิระนะครับ นะครับลาบบังเกอร์นะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนะครับอ่านะครับ คนจะเยอะนะนะครับ ครับ มาตอนนี้ก็ฝนตกพอดีนะครับ บรรยากาศดีมาก ครับ มีหลายเมนูนะครับ นี่ครับ แอปองอนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกันนะครับ นะครับ อ่านี่นะครับ เมนูอาหารนะครับ ลาบหมูดิบลาบเนื้อดิบนะครับ แกงอ่อมแกงอ่อมหมู แอปอองอครับ ก็หลายเมนูนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งครับ เมนูนะครับ แอปอองอสอง <laughs> นะครับอ่านี่นะครับมาแล้วครับ นี่อันนี้ลาบเนื้อนะครับนี่ลาบเนื้อ
เปิ้นสั่งเปิ้นสั่งมาซีเอาไว้ให้ก่อนก็ได้
ลาบเนื้อ นี่ลาบหมูนะครับลาบหมูดิบนะครับ ลาบเนื้อดิบนะครับ ไส้อั่วครับ แล้วนี่ลาบหมูคั่วนะครับ
อย่างเงี้ย
ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ แล้วนี่อย่างเหรอแอปงอ แอปงอ นั่นเนี่ยหมูย่างขอหมูย่างอ่ะ
เอาไปปุ่นอันหนึ่งอ่ะ เบียร์ใส่วาลงไปปุ่น
นี่ไข่ปาล์มครับโอ้โหนะครับเมนูนะครับ
ก็ห้างอยู่จะกิน เออกินได้ฮะเอากินได้กัน
ครับที่เมื่อลาบเพิ่งพอนะครับนะ
เดี๋ยว
ลองชิมดูนะครับ อันนี้ลาบ ลาบควายนะครับลาบเนี่ยดิบนะครับ กำไงได้เลยฮะ
กินมันถ่ายยูทูบ
อืม อร่อยครับ
ที่ถ่ายรูปเหรอ เออถ่ายปุ่นกับถ่ายกับอาหาร
อันนี้ลาบลาบหมูดิบนะครับ
มันบอกเข้าใจอะ เออมันเป็นของคน เขาคนก็
อืม เจ๊ชอบ
มันทำประทายเซอร์บีกันนะ
เว้ย ไม่อยากกินแบบก็เกรงใจใครครับ พอแล้วหมดเหรอ หมดก่อน ฮะ ไปเด้ เกรงใจใครแล้วครับ
เขาเม็ดบ้านเม็ด
นะครับ ครับหลังจากที่ ริมรถริมลองกันเรียบร้อยนะครับ พอจานเถอะ <laughs> ตั้งเป็นคอนโดเลยครับ นะฮะ
สี่
ครับเดี๋ยวรอเช็คบิลนะครับ นี่นะครับทุกอย่างนะครับที่ สั่งมาเป็น จานละสามบาทหมดเลยนะครับ แต่ละสามบาทต้มอย่างก็สามบาทหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอคิดตังค์นะครับว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ สิบคนนะครับ อ่านะครับคิดตังค์แล้วนะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม สองเอ็ดสองสองสามสสี่สห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่จานนะครับ <laughs> จานละสามบาทนะครับ
จานละบาท
<laughs> เออจานสิบบาทกะ เดี๋ยวมีต้มมันก่อน
ต้มมีแต่ต้มสาบาทเนาะ
ต้มสามบาทอ๋อต้ม ต้มสาวบาทเป็นต้ม ตีนไก่แล้วก็ที่เป็นลาบที่ตะกี้นะครับจานละสิบบาท ที่จานน้อยๆนะครับจานละสิบบาท อ่าครับ
อ๋อจานสิบบาท
ห้าสิบสี่จาน อ่านะครับฝากนะครับเนอะหน้าค่ายกันเวลานะครับลาบบังเกอร์นะครับใครๆที่ผ่านมาก็ลองมาแวะชิมกันได้นะครับ ครับขอปิดคลิปนี้นะครับเนอะ นะครับ ละ ละกันหมดแล้วครับอิ่มแล้วกันละคนใจตังมาแล้ว <laughs> ละ คนใจตังเก็บกระเป๋าว่ามันตันแหละ <laughs> อ่านะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ